ครับสวัสดีนะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดนะครับ กับ รายการเมนูเทรดเช่นเคยครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นเมนูแรกกันเลยนะครับก็ จากสูตรที่ผม หานะครับ หุ้นที่ผมหามาก็จะได้ ประมาณนี้นะครับผมใช้ในการดูวอลลุ่มนะครับ ตัวแรกเป็น ditto นะครับ ditto ก็เมื่อวานก็ ไม่ใช่เมื่อวานนะครับคือวันอังคารก็เลือกเมนูเทรดไว้เช่นกันนะครับโดยให้แนวรับอยู่ที่ประมาณ 17.8 และ <coughs> โทษนะครับ 18.0 นะครับประมาณนี้ตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับซึ่งก็ลงมาแล้วนะครับแล้วก็ยกคืนขึ้นไปแล้วที่ 18.2 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยของวอลลุ่มที่มันปรับตัวนะครับ ฟอลลงมานะครับแต่ลักษณะของ MACD หรือ ตัว Signal ที่เราดูนะครับก็คือมัน rising ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ทำให้ มันน่าสนใจนะครับเส้นค่าเฉลี่ยก็เริ่มจะถ่างขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตรงโซนแถวๆนี้มันเป็นแนวรับอย่างจริงนะครับอย่างแท้จริงนั่นแหละนะฮะ โซน 17.8 ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับไม่หลุดอีกนะครับไม่หลุดลงมาอีกก็น่าสนใจแล้วแหละสำหรับตัว ditto นะครับ อาจจะตื้อหรือ อาจจะแรงอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เนื่องจากการ sideway มาค่อนข้างนานนะครับคล้ายๆกับตัวกันกุลนั่นแหละนะครับโซนตรงนี้นะครับ อาจจะค่อยๆ rising ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับหรือจะขึ้นแรงเลยก็ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หรือจะค่อยๆ sideway ปรับฐานตรงนี้ ผมเลยวางกรอบเส้นเทนนะครับ ไว้ประมาณตรงนี้แหละนะฮะถ้ามันหลุดเส้นเทนลงมาเนี่ยนั่นหมายความว่าตัว ditto จะ sideway นะครับ เราค่อยดูกันอีกทีว่าจะขึ้นจะลงนะครับอันนี้ จะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ บอกก่อนว่าผมเองก็ มีนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่ามีเราเอามาเชียร์นะครับเนื่องจากว่า มันเข้า กับ ตัวที่ผมเอาไว้เป็นเมนูเทรดพอดีนะครับเข้า pattern ผมนั่นแหละนะครับ ผมถือมานานแล้วนะครับตัวนี้ คือดอย <laughs> มานานนะครับ ตัว ที่2นะครับเป็น sisb นะครับ ลักษณะของกราฟนั้นใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ sideway ผ่านกรอบโซนตรงนี้มานะครับ เพื่อนจะเห็นโซนมาแล้วก็ สามารถปรับตัวได้เหนือกรอบโซนที่เป็นการ sideway 10 บาทขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้ 10.4 นะครับ ก็ ถือว่าขึ้นมา ไม่ได้ไกลนะครับ ไม่ได้ไกลนะครับ แนวต้านจุดแรก ก็อยู่ตรง 11 บาทนะครับ จากตรงนี้ไป 11 บาทก็ อ้าว เฮ้ย คอม ประมาณอีก 5% นะครับ อีก 5% มันไม่ค่อยมี bid offer นะครับ เพราะฉะนั้น ใช้ในการค่อยๆทยอยซื้อเอาละกันนะครับ ผมเองมีตัวนี้ผมมีอีกนะครับ แต่มีไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมซื้อได้ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ ผมกลัวว่ามันเอา bid offer หายแล้วผมจะแย่นะครับ ตัวนี้มันเข้า pattern ผมเองก็เลยจัด ตัว sisb มันเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ผมมีมานานแล้วนะครับ มีมานานแล้วแหละนะครับ ต้นทุนเฉลี่ยผมอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ 9 นะครับ 9 กว่า หรือ 10 ตรงนี้นะ ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ ไม่ได้ไกลมาก ถ้าคนไหนมีวอลุ่มเยอะก็ไม่ควรเข้านะครับ ตัวที่ 3 เป็น JAS นะครับ ผมเฝ้ามา ตั้งแต่วันนี้แล้วแหละนะครับ ผมคุยกับเพื่อนอยู่นะครับว่า พอดีทำงานนะครับ แล้วก็ เปิดดูนิดนึงก็เห็นว่าถ้าแจ๊สมันเลย 3.08 ได้เนี่ย มันขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ขึ้นจริงนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับทำเสียทรงนิดนึงนะครับ คือเสียทรงก็คือสะบัดคนนั่นแหละแต่จริงๆทรงมันก็ยังอยู่ในเทรนนะครับ ไม่ได้เสียอะไร นะครับ อีกวันนี้ก็ยิ่งชัดเจนว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับ ลักษณะทำเหมือน ตัวธงสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม แนวรับของตัวแจ๊สยังคงเป็นจุดแนวรับเดิมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.16 และ 308 310 ตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับ ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้แจ๊สเนี่ย น่าจะลงถ้าวันพรุ่งนี้เซตแดงใช่ไหมครับ ก็อาจจะ 310 นะครับ 306 ตรงนี้อาจจะลงมาได้นะครับ แล้วก็ อัดตัวขึ้นไปแล้วก็เบรก ไม่รู้คิด อันนี้หรือเปล่านะตังก็ไม่มีใส่เหมือนกันนะคือผมพอร์ตผมเริ่มเต็มแล้ว ก็อาจจะทยอยขายบางตัวอะไรเท่านั้นแหละครับถึงจะมี เงินเติมเข้ามานะครับ ก็ เนี่ยนะฮะ ถ้าแรงก็นู่นเลยอ่ะ2376อ่ะคือยังไงกรอบตรงนี้ต้องเบรกหนีอยู่แล้วนะครับ แต่ volume ต้องเข้ามา support นะเพราะวันนี้ volume เยอะ มันก็มี2เคสคือว่าค่อยๆ rising นะครับขึ้นไป ก็ได้ หลุดต่ำกว่า 3.06 ก็ cut ออก cut loss นะครับ ต้องปิดนะครับราคาปิดนะครับ ตัวต่อมาเป็น BLA นะครับ BLA ก็หลังจากที่ขึ้นแท่งใหญ่ตรงนี้นะครับ จริงผมมองโซนตั้งแต่ตรงโซนตรงนี้แล้วนะครับ มันผมเห็นมา ก่อนหน้านี้แหละแต่ผมไม่ได้แนะนำมั้งครับ แต่ผมก็เลย mark โซนไว้ตรงนี้นะครับถ้าเบรกโซนมาปุ๊บ ซื้อได้แล้ว ก็ BLA ก็ซื้อได้แล้วนะครับแนวรับอยู่ที่ 30.5 นะครับ 30.75 30.5 ตรงนี้ แล้วก็ต้านก็อยู่ที่ 33.25 นะครับ จริงถ้าหลุดลงมานะครับยังอยู่ตรง30 บาทไม่หลุดเนี่ยก็ถือไปเหอะนะครับยังถือได้นะครับ เพราะถ้าเรามองนะครับเราตีเส้นเทนนะครับตรงนี้มันก็ยังอยู่นะครับมันไม่ได้ไปไหน นะครับประมาณนี้ ตัวถัดไปเป็น KBS นะครับกลุ่มน้ำตาลนะครับเริ่มฟื้นคืนขึ้นมาแล้วนะครับ KBS BRR KSL นะครับแต่ตรงนี้กราฟ แล้วก็ volume ที่ผมเห็นเป็น KBS นะครับ KBS ก็ก่อโซนตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมมองว่ามันจะเหมือนตัวนี้นะครับตัวที่ผมเข้าไปก่อนหน้านะครับ ผมเข้าไปตรงนี้นะครับ <coughs> แล้วก็สะสมตรงนี้นะครับ มันจะตื้อนะตื้อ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 นะครับแล้วก็ เบรกแท่งใหญ่หนีราคาขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะ ดูกลุ่มน้ำตาลทั้ง3ตัวเลยนะครับ BRR นะครับ เนี่ยทรงคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ KSL นะครับ KSL เหมือนมันนำขึ้นไปแล้วนะ ก็ลุ้นกันละกันนะครับ3ตัวแหละ แล้วก็อีก <coughs> KBS ไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือตัวก้ำกึ่งนะครับที่ผมมองไว้ก็มี KKP นะครับ thcom แล้วก็ TTB นะครับ ผมเลือกสายซิ่งแล้วกันนะครับ เป็น thcom นะครับ thcom เนี่ยก็ถามว่า มันยังอยู่ในโซนของการ sideway ในกรอบนะครับ ตั้งแต่ 12 นะครับกับ เท่าไหร่เอ่ย10 นะครับ 10 กับ 12 เป็นกรอบของการ sideway นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 11 คือครึ่งหนึ่งละ สัญญาณ buy เริ่มขึ้นมานะครับ ก็ถ้ามันไม่ลงมันก็ขึ้นนะฮะ ก็คือประมาณนั้นแหละนะครับ แนวต้านก็อยู่ 12 นะครับ ถ้าเลยได้ก็ยาวนะครับ ก็จะอัด ไฮขึ้นไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เทรดเราด้วยความระมัดระวังเช่นเคยนะครับ สถานการณ์ของเซตนั้นก็ ยังก้ำกึ่งนะครับ ยังก้ำกึ่ง มีโอกาสย่อตัวลงมาได้นะครับ อย่างที่บอกไว้ครับ 1615 นะครับ ก็ยังคง โซนแถวนี้ก็ยังมีโอกาสลงมานะครับ จุดแรกนะครับ บางคนมองไป 1,580 อะไรเงี้ยนะครับ ผมมองว่าถ้ามาตรงนี้ก็จะเสียทรงเนาะ ก็ อยู่ประมาณโซน 1,600 นะครับแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ